สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะเซลก็ ทำงานอยู่ที่บ้านเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เรารู้สึกว่า ทำงาน เอ่อวันในวันนี้ จะไม่ค่อยติดต่อ จะติดต่อลูกค้าไม่ค่อยจะได้เลยนะคะ เพราะว่า เอ่อโทรติดต่อไปก็ไม่มีคนรับสายเราเลยนะคะ <laughs> เราก็เลยคิดว่าสงสัยถ้าจะต้องเลื่อนเป็น วันพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ อ่า เพราะว่า ผู้คนก็อาจจะอยู่ระหว่างในการเดินทาง ไปไหนมาไหนไปทำธุระหรือว่าไปท่องเที่ยวอยู่นะคะ เราก็เลย เอ่อ เลื่อน การทำงานของทีนี้เป็นวันพรุ่งนี้แทนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ยังเป็นวันหยุด อ่า วันหยุดชดเชย วันวิสาขบูชาอยู่นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะสบายดีกันทุกคนเลยอะนะคะ เอ่อ สำหรับงานเดือนนี้ของเราก็ อืดตามเคยเลยค่ะ ก็คือเราก็ส่ง อ่า ลูกค้าเข้าระบบไปประมาณ หกเจ็ด คนเห็นจะได้อะนะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครผ่านเลยค่ะ <laughs> เอ่อ ติดในเรื่องของภาระบ้าง ติด อ่า ประวัติบ้าง ชำระประวัติชำระไม่ดีบ้างอะไรแบบนี้นะคะ อ่า ซึ่งตอนนี้ อ่า ที่ทำงานเราค่อนก็ค่อนข้างจะ ลด อ่า เพดานในเรื่องของภาระลูกค้าให้น้อยลงเยอะเลยล่ะค่ะ ก็เลยทำให้ลูกค้า เอ่อ ติดภาระเยอะกว่าเดิมอีกนะคะตอนนี้ อ่า เพื่อนๆวันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นวันหยุดของเพื่อนๆกันใช่ไหมคะ เราก็ วันนี้ฝนตก เอ่อ ตลอดบ่ายตลอดค่ำเลยนะคะ ก็เลย เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะรี รีแลกซ์มากเลยแหละค่ะ สำหรับ แถวๆที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ อ่า วันนี้ก็มาทักทายแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็หายหน้าหายตาไปจาก YouTube ก็เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะลืม หน้าเราไปนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย